เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับอยู่นี้พบกับเกมโปเกมอนนะครับยูเรเอ่อ uranium ครับโอเคมา part นี้เป็น part ที่สามนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน part แรกนะครับก็คือ ไปดูกันได้นะครับใน part แรกนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคแล้วนี่ผมต้องไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาที่นี่ทำไมผมพุ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ โอเค แล้วมันก็มันก็ไอ้นี่ไม่ได้เลยนะต้องฆ่ามันอย่างเดียวเลย โอเคนะ โอ้ยโดนจนได้ นิดนิดหน่อยๆก็เอานะเพื่อนนะ ตายซะ โอเคกลับก่อนกลับก่อนโอเคดีมาก เกือบไปแล้วปะล่ะ เดี๋ยวนะข้างบนไปไม่ได้เหรอ แบบไปแล้วเลี้ยวฝั่งเนี้ยเออเอาได้ครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่กลับก่อนกลับก่อน โอเคโอเคไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ลงด้านล่างครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะฮะ จังหวะนี้มันไปได้แค่นี้แหละกลับบ้านเลยครับท่านผู้ชมครับ กลับบ้านไปหาใครวะเนี่ย อ๋อนี่ทางนี้ไม่ใช่กลับบ้านโอเค เอาล่ะ สุดยอดอ่า สวัสดีเพื่อน เอาแล้วครับเจอนักนักล่าโปเกมอนกลางทางอีกแล้ว เราต้องท้าเขาสู้ด้วยความยำเกรง จัดการซะ BlackCat เอ้ยไม่ใช่แคทนะครับน้องแคทเราจัดการซะ ชาร์จพลังเหรอ สมน้ำหน้า มีโปเกมอนสองตัวนะครับ อี เรียบร้อยครับมังกี้ แมนกี้นะไม่ใช่มังกี้ มาแล้วครับโปเกมอน ตัวนี้ โอ้ โจมตีธรรมดาก็พอแล้วครับนั่นแหละ ดองครับเวลสิบหกดิสิบหกแล้วครับโอเค ยังไม่แปลงร่างครับโปเกมอนเรา ถ้าเราขู่จะเจออะไรวะเนี่ยไม่เจอนะครับ โอเคได้ของมาครับ เลเปอร์คืออะไร ดีเปอร์ มาเจอครับเจอเลยแล้วมาเลย ใครมาตกปลามันบกไว้เนี่ย โอ้โห จากการที่ถ้าพ่นไฟเอ้ยลืมไปว่าโปเกมอนปลามัน มันเป็นพวกธาตุน้ำดีกว่า ไม่เป็นไรครับเอาจัดการซะ เรียบร้อย รู้สึกว่าเวลสิบหกที่อ้าวยังมีเหรอ ชิปผ่าแล้วโปเกมอนตัวนี้เก่งนะด้วย อื้อโดนเข็มทิ่ม ชิปผ่าแล้วติดสถานะพิษ งานงอกกว่าเดิม โอเคเปอร์ ชิบหายแล้วมาติดสถานะพิษอีก เวนะ โดนแน่ๆนั่นไง ชิบหายแล้วครับตายแน่ๆ โอเคโอ้ ก็ยังได้อยู่ครับแต่ว่ามันไม่โอเคอ่ะ จังหวะนี้โดนพิษเข้าไปงี้นะครับ super potion นะครับในการฮิวเลือดขั้นสูงสุด ยายใจเย็นยาย ผมไม่อยากสู้กับยาย ยายโปเกมอนกี่ตัวเนี่ยยาย สองตัวเลยอ่ะชิบหายแล้วผมติดทาฐานะพิษด้วยโอ้โห งามครับงามครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่แหละ เรา เราแพ้บ้างอะไรบ้างก็เป็นสีสันของงานครับท่านผู้ชม เฮ้ยนี่มันยาแก้พิษปะเนี่ยไม่ใช่นะ โอเคชุบชีวิตขึ้นมา อื้อ ทีเดียวก็ดองแล้วมั้งเนี่ย ตกน้ำหน้า ท่านี้เลยตะแคสสแมัชจัดการซะ อี้ไปไง ถึงเวลน้อยกว่าแต่ก็ใจถึงเว้ย ท่ามันเยอะชิบหายล็อกสมาร์ทคืออะไร เวนอ๋อล็อกสมาร์ทท่านี่ดีกว่า โอเคครับยังมีโปเกมอนอีกชิ้นอีกชิ้น <laughs> อีกตัวหนึ่ง เอาละได้เวลาจัดการด้วยท่าเอมเบอร์ โจมตีอย่างว่องไวใช่ไหม โอเคเรียบร้อย มาเลยครับโปเกมอนธาตุไฟฟ้านะครับตัวนี้ เอมเบอร์จัดการซะยาวๆเลย เอาว่ะเอาเรื่องมันโจมตีหนักอยู่แล้วน่ะ เราก็หนักเหมือนกัน โอ้โหแบบต้องแบบนี้ดิถึงสูสูสีหน่อย เสียงหลงเฉยโอเคครับไม่เป็นไร เฮ้ยแมวแมว เอา potion มาใช้ก่อน โอเคสองขวดนะ สองขวดพอเปลือง พี่ตู้เปล่า ตอนนี้ปั๊มตังก่อนนะครับ อีกแล้วเหรอ ไม่เอาสิ เอมเบอร์จัดการสิ ไม่เข้านะเอมเบอร์ โอเค ถ้าแบบสแคตดีกว่า อือ เขามีโปเกมอนกี่ตัว มีสองตัวใช่ไหม อ่าอีกทีนึงก็ดองอ่ะโอ้ เอาเว้ยเอาเลือก นั่นแหละ นึกว่าจะโดนพิษอีกแล้วไม่โดนนะครับท่านผู้ชม โอ้โหมีสองตัวเหรอ ไม่เอานะเฮ้ย มาตัวนี้ก็ถึงเหมือนกันนะเนี่ยเราแพ้ทางเขาด้วยแหละนะฮะท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่นะโจมตีทีนึง เร่งเร่งปิดศึกโดยด่วนไม่งั้นเราจะแย่แน่ๆ โอเค โอเคพอ ไม่งั้นผมแย่แน่ ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยแก้แก้ฐานะได้ป่ะโอเคแก้ได้ครับโอ้ยรู้งี้ก็น่าจะใช้ตั้งแต่แรกอะ ไปละสวัสดีเพื่อน มาเลยเพื่อนไอ้นี่อีกแล้วนะครับ โปเกมอนกากากจัดการซะ มันมีแต่ท่าพวกนี้เหรอวะเนี่ย โอเคผมอยากรู้เหมือนกันว่าโปเกมอนในในตำนานภาคนี้มันเป็นยังไง เอาละครับโดนสถานะเราแล้ว สมน้ำหน้า เวลสิบเจ็ดแล้วเว้ยเฮ้ย จัดการด้วยท่าเอมเบอร์อีกต่อ เผาเผา เอมเบอร์พอก่อนเอาท่าอื่นบ้างครับเปลี่ยนสีสัน มีท่าสองท่าเนี่ยโอ้โหไม่เข้าเลยชิบหาย ดูงี้ก็เอมเบอร์ก็ดีนะนะ โอเคสุดยอดเลย โอเคอย่างนี้แหละครับกำลังดีนะครับ ได้ candy มาว่ะ เอาดิ สุดยอดเลยอะ เก็บให้หมดครับ ไม่ให้เหลือ อ่าได้เวลาเดินทาง ไม่ตู้ได้ไหมอ่ะ มามาตู้ก็ตู้วะ มีโปเกมอนกี่ตัวเนี่ยบอกฉันด้วย ไป ตัวเดียวครับโอเคได้อยู่เอมเบอร์เวลห้านะครับกระจอกกระจอก โอเค โอเคไปฝึกมาใหม่นะหนู สักวันหนูจะเก่งขึ้นเหมือนพี่ เออยอ ยอตัวเอง เวลสามเป็นไงแถวนี้โปเกมอนแม่งเวลน้อยว่ะ ไปละนะครับ ไปแล้วเด้อ มีทางไปทางนี้ครับ กับทางด้านบน โอ้โห เดินเตะโปเกมอนทั้งนั้น ไม่เอาอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอาออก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  โอเคหนู ทำอะไรเหรอหนูที่นี่ บ้านหลังนี้คุ้นๆนะ คุ้นนะ คุ้นนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่คุ้น <laughs> แถบนี้คุ้นมาก มันเดินกลับทางบ้านเราได้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงไม่ใช่บ้านเราครับ มีคนรอเราอยู่ โอเค โอเคขออภัยครับเมื่อกี้นี้กดผิด อ่า ด็อกเตอร์นะครับจะให้อะไรเรา เหมือนเช็คโปเกมอนในกระเด็กอะไรเหมือนเพิ่มอะไรเงี้ย ได้โปเกมอนอีกแล้วนะครับ ผมซื้อมาหลายลูกแล้วครับ ผมซื้อมาหลายลูกแล้วด็อกเตอร์ ให้ของผมแค่นี้เหรอ เอามาดูสักหน่อยดีกว่าครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง นี่ครับโปเกมอนให้มาประมาณห้าหกลูกได้มั้งเนี่ย จู่ๆก็มาส่งเราที่นี่เฉยเลย บ้ากระมัง อ๋อแล้วเขาพามาที่นี่ครับแต่แรกแล้ว แล้วไปไหนเราอะหาแม่อะ หายายอะ ยาย ยายหรือแม่เนี่ย มาพักกับแม่หน่อย อะไรนะ คนตกปลาเนี่ย นี่เรามาที่นี่ได้นะครับท่านผู้ชม เอาละ ทำลายซะไปแล้วเด้อ เอาละครับเจอแมนกี้ แมนกี้ต้องท้าสู้ เอาสิเอมเบอร์ไป เกือบตาย โจมตีพลาดด้วยนะครับ จัดการนะโอเค ดองไปเลย จังหวะนี้ นี่แหละโปเกมอนตัวนี้มันน่าจะแบบพัฒนาร่างได้นะเนี่ย มันดูน่าสนใจเป็นพิเศษไงไม่รู้ครับ เกือบตายอะบางตัวโดนผมโจมตี โอ้โดนฐานะผมก็ตายแล้วมั้งเนี่ย ดองแล้วเนี่ยโอเค สู้ป่ะสู้ป่ะโอเคมันท้าเราสู้อยู่แล้วครับ เราท้ามันสู้มั่ง โอ้โห ไปเอามาจากไหนวะโปเกมอนโปเกมอนน้ำ ลืมไปว่ามันใช้ไม่ได้ผล เวยเนย ใช้ผิดมีติดตาย จัดการซะสแคท โอเคแรงอยู่อู้โดนต่อย เอาสิ เป็นยังไงไม่เข้าว่ะ อีกทีนึงนั่นแหละสุดยอด ไม่ โปเกมอนอะไรวะเนี่ยมดนะ <laughs> ตายครับสุดยอด ทีเดียวเสียวได้ อ่า เป็นไงหนู ที เอฟ สิบเก้า เย่ โอเคได้ของมาอีกแล้ว เดินเที่ยวหลังบ้านหน่อยมีโปเกมอนอะไรดีบ้างเนี่ย โปเกมอนมด ไปไปไกลเลย เดี๋ยวค่อยจับมันทีหลังนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ โปเกมอนน้ำ ตัวนี้น่าสนใจครับน่าสนใจอยู่ เอาท่าแบบไม่ค่อยแรงกันแล้วกันจัดการซะ ในการแพ้ทางกับท่านี้ เอาละแม่งดูดเลือด เอาเว้ยเฮ้ยได้เรื่องได้เรื่อง เป็นเสน่ห์ชนิดนึงเฮ้ยกดผิดว่ะเอาเอาโปเกมอนดีๆไปจับซะงั้น ไม่เป็นไร อนาคตข้างหน้าซื้อใหม่ได้นะไม่ตาย yes ได้โปเกมอนมาตัวนึงแล้ว ไม่เอาไม่เปลี่ยนชื่อ นะครับ save เลยจังหวะนี้ สุดยอด แถวนี้มีอะไรปะวะเดี๋ยวนะ โอเคเข้าไปที่บ้านก่อนกดเข้าก็เข้าลำบาก ไอ้หนู มีคนวางโปเกบอลไว้ ของใครนะ เน็ตบอลนะครับได้เน็ตบอล ได้เน็ตบอลมานะครับโปเกบอลอันนี้ เป็นโปเกบอลหายากนะ ว่าไงเพื่อน มาทำอะไรแถวนี้วะ มานั่งชิลบนชายหาดอะเพื่อน เจอเลยครับมาถึง กำลังเล่นห่วงยางอยู่เลย <laughs> แล้วโปเกมอนธาตุน้ำซะด้วยนะ โอเคเนี่ย ผมก็แพ้ทาง โอ้โห ไม่เดี้ยงก็บ้าแล้ว ท่าอลังการมากอะโอเคเนี่ย โอเค อีกทีหนึ่งเว้ย หวังว่าผมจะไม่โดนท่าที่แรงพอ ผมชิบหายแล้ว เลือด เอมเบอร์ ไม่ใช่เอมเบอร์ เลือดเลือด เอช พี เอช พี โอ้โหสแคท เรียบโอ้โหเวลสิบแปด อ่าลาก่อนหนู พี่สู้เปล่าไม่สู้ใช่ไหม แถวนี้มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยสู้ป่ะหนูไอ้หนูสู้ด้วย นี่แหละครับไอ้หนูการเรียนรู้ถ้าไม่เถียงอะไรแทรกเข้ามาขออภัยนะมั่งรถไฟมันวิ่งวิ่งกลับบ้านนะรถไฟวิ่งกลับบ้านรถไฟวิ่งส่งคนครับช่วงนี้ช่วงเย็นประมาณหกโมงนะ โอเค เอาละ ลุย สู้เปล่า ไม่สู้อ่ะสู้อันนี้ช้าไปหมดครับจังหวะนี้ โปเกมอนตัวนี้ รู้สึกว่าผมยังไม่เจอโปเกมอนอะไรใหม่ๆเท่าไหร่เลย นะครับติดฐานะอีกครับลดพลัง attack เราลงนะ ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาเพื่อน เอ้ยไม่เอาไม่เปลี่ยนสิลืมไป อีกเจอแต่โปเกมอนซ้ำๆอ่ะฉันไม่อยากเจออ่ะฉันอยากเจอโปเกมอนเทพๆอ่ะโปเกมอนที่มันถูกใจอ่ะอะไรเงี้ย ตัวเอง มีปะเนี่ย มันโจมตีท่านี่ผมเกลียดมากเลยท่าที่โจมชิงโจมตีก่อนเนี่ย โอเคก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่เอายังมีอีกเหรอ ลืมดู อุ้ยโปเกมอนใหม่ๆโปเกมอนธาตุอะไรวะเนี่ยตัวเมียตายซะแล้วชิบหายแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย อี พี เยอะมาก ไปแล้วหนู โชคดีเด้อ มีโปเกบอลว่ะ ได้หินนะครับหินธาตุน้ำมา เอาไว้เก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมาดูสักก่อนสักหน่อยแล้วกันครับว่าหินธาตุน้ำเนี่ย ในในอันนี้จะเป็นยังไง เนี่ยวอที่วอเตอร์เอ่อ water stone นะฮะโอเคครับหินธาตุน้ำนะฮะ เอ้สุดยอดนะฮะ โอเคกับ ที เอ็ม สี่เก้า ทาทุกอย่างหนู มาเลย จังหวะนี้ครับลุยกันยาวๆนะท่านผู้ชม ชะมดไม่ใช่ละ <laughs> มดมด เผา มดนี่เจอไฟเผาก็ตายแล้วครับท่านผู้ชมแพ้ทางกันอยู่แล้วนะฮะ ว้าวมีอีกครับมีอีก โปเกมอนอะไรวะเนี่ย เป็นโปเกมอนปูเหรอตายครับสปูนี่ ตายแล้วครับ เวลสิบเก้าวะ อีกแล้วครับแพ้ทางแน่นอน ตายครับทีเดียวเดี๋ยวได้ โปเกมอนแปลกๆครับเยอะมาก สิบเก้าแล้วครับท่านผู้ชม เอาเราเปลี่ยนท่าไปตายบ้าง มันต้องแบบนี้สิท่านี้แหละ โอเคอยู่ กว่าจะได้เปลี่ยนท่านี่ ทับตาย เจอโปเกมอนนะครับท่านผู้ชม แมนกี้ ฉันยังไม่จะเจออยากไม่ต้องการพวกนาย จัดการด้วยท่าแอมเบอร์ในนัดเดียว สวัสดี แอบส่องแอบส่องหญิงนะครับคนนี้แอบส่องหญิงอาบน้ำ เล่นน้ำชายหาดโอเค เฟรม เฟรมอะไรวะ ท่าแรงนะเนี่ย มีครับท่านผู้ชม โอเค อ่ะ เอมเบอร์ไปก่อนแล้วกัน เอ้ย ลืมไปว่าเป็นธาตุน้ำนี่หว่า โอ้แท้ทางแน่นั่นไง บทเรียนที่ดีลืม บทเรียนที่ดีก็คือลืม มาธาตุน้ำก็ธาตุน้ำเจอกันจะเกิดอะไรขึ้น มีท่าอะไรบ้างเนี่ยที่เป็นโจมตีดีๆเนี่ย โอ้โห ท่าดูดเลือดแล้วกันฮะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมมีติดดองนะเนี่ย เดี๋ยว มีติดดองนะเนี่ย เรื่องเรื่อง โอ้แย่ละแย่ละแย่ละ ท่านี้ท่าอะไรวะเนี่ย โอเค ขอร้อง ฉันขอชนะ โอเค โจมตีไป อ้อ อ้อ ไม่ เมื่อกี้ก็เราก็ลืม ขอเลือดเถอะเพื่อน ไอ้ฟ็อกไอ้เวนแพ้แน่ ผมแพ้แน่ครับท่านผู้ชม โปเกมอนกากากตัวนี้ จะทำอะไรได้นอกจากล็อกสแมัช เรียบร้อยครับ อู้ ไม่เข้าเลยครับท่านผู้ชม แพ้ทางครับ ผมก็แพ้ทาง ตัวนี้ก็แพ้ทาง แพ้ธาตุน้ำอยู่แล้วนะฮะ แพ้ครับ ผลการ คนเรานะครับ ก็ต้องมีการเรียนรู้นะครับท่านผู้ชม ตื่นมาบนโปเกมอนเซ็นเตอร์ ไปนะครับ อ๋อ รู้สึกว่าจะเริ่มเย็นแล้วเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้เวลานะครับ มันจะค่อนข้างที่จะตรงกับ แม่โปเกมอน potion เยอะๆเลย โอเค เอามาห้าลูก ก็คือเวลาค่อนข้างที่ตรงกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเวลานะ อ่า เดี๋ยวนะ save ก่อน มันมีเวลาบอกไหม อ่า ดูที่ นามบัตรเราได้ไหม ไม่ได้ครับ ก็คือช่วงนี้เป็นเวลา จะหกโมงแล้วอ่ะ ก็คือมัน อากาศที่บ้านก็เริ่มมืดแล้วครับ ในในเกมก็เริ่มมืดตามเหมือนประมาณนั้น โอเค ไม่เป็นไร กลับไปใหม่ได้นะครับท่านผู้ชม โอเค สุดยอด เดินยาวครับงานนี้ อ่า อาจจะแหลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าผม ผมใช้ ปรับมันให้มันวิ่งเองอัตโนมัตินะท่านผู้ชม นี่ครับ นี่คือบ้านเรานะท่านผู้ชม กลับมาที่บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปทางนี้ โอเค เคลียร์นะครับ ไป ลุยกันไปเจอกับโปเกมอนอีกแล้ว ไม่เอา ไป ใครทำเราไว้เมื่อกี้นี้ เราต้องแก้แค้น ต้องแก้แค้นคืนนะครับท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้ ข้างบนก็เดินได้นี่หว่า แต่เจอโปเกมอนนะดิ มา ไป อันนี้เดินเราเดินมาแล้วนี่หว่าตรงนี้ อ๋อเราเดินแล้วครับ ฝั่งนี้ ใครนะที่เราทำเราได้เมื่อกี้นี้ ไม่ใช่คนนี้ดิ ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่นะครับ เอมเบอร์จัดการ ไม่ตายซะด้วยนะ ตายยากจริงวะ จัดการซะ เรียบร้อย มีอีกไหมมีอีกไหมมีครับ อีกแล้วใช่ไหมมังกี้ ชาร์จอีกแล้ว เอมเบอร์ เผาไปเลย สุดยอด จ่ายตังมา <laughs> สู้เสร็จแล้วก็จ่ายตังมาด้วย นี่คือธรรมเนียม โอเค ได้ยานี่ครับ ยาที่ทำให้โปเกมอนไม่เจอเรานะครับ ไอ้นี่ปะวะ ใช่ครับ ไอ้คนนี้แหละ จำได้ นักส่องหญิง เราต้องใช้เบอร์จัดการมันก่อนตัวนี้ ตัวแรก นะครับ ก็ตายนะครับ โอเค เราจะไม่ประมาทต่อไป ส่งธาตุน้ำมานะครับ ไฟยัด ไฟชุดใหญ่ยัดแม่งเลย นะครับ ตายเลย เมื่อเพื่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตัวนี้ก็เช่นกัน ไฟชุดใหญ่ยัด ไม่ตายเว้ย เอาเว้ย ลำแสงพิทักษ์มาร เดี๋ยว มันมีด้วยเหรอ มา เอาซี่ต่อยเหรอ ต่อยเหรอ ได้เลย ต่อยใช่ไหม เอาซี่ไฟไปเลย เรียบร้อยครับ ยี่สิบแล้วเว้ย โปเกมอนนั่นไม่ไม่แปลงร่างเหรอวะเนี่ย เอาละครับเจอครับเจอพวก มาแล้วครับจังหวะนี้ เวลสิบสองครับ ไม่ก็ถือว่าโอเคอยู่ โจมตีท่านี้จะไหวไหมอุ้ย จบชิงโจมตีเหรอเพื่อน ก็ตะก็ติดครับติดฐานะไป ชิงโจมตีก่อนอีกแล้วครับ มันเป็นไง ท่าแม่งใครๆก็รู้ดูกันอยู่ เรียบร้อย ไม่เอา เอมเบอร์ไป ตายตาย นี่แหละคือเหตุผลที่ยังไม่หมดอีกตายด้วยเอมเบอร์ไปเถอะโอ้โห โจมตีแรงไว้บางที มันก็ยังเจ็บไม่จำนะแต่รู้ว่าท่านี้มันทำให้ติดสถานะ ตายเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมต้อง ป้องกันอุบัติเหตุตัวเองไว้ก่อนแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมตาย นะครับใครแม่งร้องเพลงลูกทุ่งวะชิบหาย <laughs> ถ้ามีเสียงเพลงลูกทุ่งยังไงต้องขออภัยนะแม่งงานบวชนะฮะ โอเค อ่าเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมดอย่าให้เหลือ เดี๋ยวจะได้จำได้ว่าเราไม่ได้มาทางนี้ ของครับมีของเก็บเยอะเลยอะ เอาละเข้าไปด้านในเข้าได้ไหม คุยกับคนนี้หน่อยเผื่อให้ให้ท่าไม่ตาย ไม่มีครับไม่มีอะไรให้เลย สวัสดีเพื่อนไปทำอะไรครับมารอส่งเหรอ มาเมืองใหม่แล้วครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ เข้าไปที่บ้านก่อนแล้วกัน คุณครูครับ มีอะไรสอบไหมครับ ชั้นสองมีลาน ลาน battle นะฮะโรงเรียนสอนโปเกมอน ปะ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 ออกออกนะครับที่โรงเรียน โรงเรียนไม่ต้องการเรา โอเค ผมอยากรู้เหมือนกันถ้าผมเล่นตอนกลางคืนนี่มันจะมืดตามไหมเนี่ย นะครับน่าจะมืดแล้วเนี่ยดูดิแสงเริ่มมืดแล้วนะครับท่านผู้ชม จังจังหวะนั้น ไม่น่าจะเกี่ยวมั้ง นะครับ หรือไม่ก็เกี่ยวยังไงวะเนี่ยคุยกับใครวะเนี่ย โอเคพอไป เราคุยทุกคนครับเผื่อว่าจะให้ข้อมูลอะไรบ้าง เอาละเราเข้ามาที่นี่ครับมาฮิวโปเกมอนที่นี่สักหน่อยหนึ่งนะฮะ จะได้แบบ save ไปด้วยในตัว save แบบ เวลาเราตายเราจะได้เกิดที่นี่ เอาโปเกมอนออก เฮ้ยไม่เอาเนี่ย เอาโปเกมอนออกเออ ถ้าน้ำน่าจะไว้แล้วเนี่ยเอาออกไปเถอะนะครับ เอาตัวนั้นไว้ไว้ก่อนแล้วกันนะมันสำคัญที่ต้องใช้ โอเคที่นี่มีเสียงแปลกๆเนี่ย สวัสดีตำรวจครับเข้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้ครับ มีทางวนเยอะเลยอะตรงเนี้ยโอเคทางนี้ทางตันนะฮะ ก็จะมีทางนี้นะครับเดี๋ยว ก็ไม่มีอะไร ใช่ไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีครับโอเค วนเล่นนะครับเนี่ยโอเคไม่เป็นไร เข้าถ้ำไปเลย สวัสดีเพื่อน ท้าบางตู้ครับ โอเค ท้าสู้ตัวหนึ่งมาแล้ว ทำมืดซะด้วยนะ เผาเลย ตาย ไม่ จัดการซะ เยี่ยมมันจะมันชิงโจมตีก่อน ไม่เป็นไรเว้ยไม่ตายด้วย อะไรอะไรอย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พลาดพลาด นั่นแหละสุดยอด โอเค เอาละครับก็สำหรับ คลิปนี้นะผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะก็หวังว่าทุกท่านจะชอบกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ ก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย